สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ลาวอิง กะมาเว้ามาคุยกันคือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าที่เกิดขึ้นในแต่ละเทื่อที่เฮาฮู้จักนะครับพี่น้อง ก็คือ รอบนี้เป็นรอบที่แบบว่า โอ้ FC ดีใจกันทุกคนครับพี่น้อง FC ดีใจกันทุกคน ก็คือมันบ่น่าเชื่อเนาะครับพี่น้องเนาะ คือเรื่องที่สิเว้านะก็คือเรื่องกับเกี่ยวกับอีหล่านี่ว่านะครับพี่น้องท่านเว้าตัวเลขหยังก็ตามนี่มันสิชอบออกอยู่เรื่อยครับพี่น้อง แปลกบ่ครับพี่น้องแปลกบ่ ผมก็งงครับพี่น้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละเทื่อเนี่ยบ่น่าเชื่อ แต่ก็มันก็ต้องเชื่อครับพี่น้องเพราะว่าหยังมันเป็นเรื่องจริงครับพี่น้อง ถึงสิแบบบางเทื่ออาจสิมีบ่ถูกก็มันเป็นเรื่องปกติว่าล่ะครับแต่ส่วนมากแล้วอ่ะ อีหล่าเว้าคำใดอ่ะเว้าคำใดน่ะเนาะเว้าคำใดออกมาเนี่ย มันสิก็ เกี่ยวกับ เลขรัฐบาลอยู่เรื่อยมันสิตรงกันอยู่เรื่อยมันสิได้เฮ็ดให้ FC ทุกคนนี่ได้มีแบบว่า รู้สึกว่าแบบจั่งใดอ่ะ รู้สึกว่าอีหล่าเฮาเนี่ยมันบ่แม่นแบบคนธรรมดาครับพี่น้อง เป็นหยังถึงบอกว่าบ่แม่นคนธรรมดาก็นี่แหละครับพี่น้องที่เหตุการณ์ที่ออกซุมื้อสิเห็นซุมื้อนี่แหละครับพี่น้องเนาะที่เฮาเห็นอยู่นี่ว่ามันเป็นคนธรรมดาบ่จั่งซี้ เห็นบ่ครับพี่น้องอีหล่าเว้าหยังออกมาก็ตามมันสิตรงกับเลขรัฐบาลมันตรงกับเลขประเทศลาวจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะคือ FC ก็ได้มีแบบว่าได้ติดตามเบิ่งอยู่ตลอดจั่งซี้นะ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ คือคันสิเว้าอีหลีน่ะมันบ่แปลกครับพี่น้องที่เขาไว้ว่าเว้าไว้ว่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่คือเจ้านางน้อยครับพี่น้องคือเจ้านางน้อย เป็นหยังคือสิเป็นจั่งซั้น ก็คือ ตั้งแต่ฮู้ว่าประวัติของ เจ้านางน้อยเนาะพี่น้องว่าก่อนที่ท่านสิเสียชีวิตหรือท่านสิไปเนี่ยจากโลกเฮานี่ท่านก็เว้าไว้ว่า ถึงท่านสิ เกิดอยู่จังหวัดใดก็ตามเกิดอยู่หม้องใดก็ตาม ลาวสิมาเฮ็ดให้ จังหวัดศรีสะเกษโด่งดังคือจังหวัดเฮานี่ล่ะพี่น้องโด่งดังมีชื่อเสียงเกี่ยวกับ เนี่ยแหละเกี่ยวกับที่เราเห็นเนี่ยครับพี่น้อง แต่มันก็เป็นอีหลีครับพี่น้องอีหลาน่ะเกิดอยู่ไสครับอยู่อุบลครับพี่น้องอยู่อุบลแต่กลายเป็นไปมาอีหลามาดังอยู่ศรีสะเกษสินะ แม่นอยู่ครับพี่น้องวงหมอลำอยู่สารคามแต่อีหลา มาอยู่ศรีสะเกษเฮ็ดให้อีหล่าได้โด่งดังเฮ็ดให้อีหล่าได้มีชื่อเสียงซุมื้อนี่ คนฮู้จักซุมื้อก็เพราะว่าอีหล่ามาอยู่ศรีสะเกษนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ มีเรื่องเล่าหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับอีหล่าที่ว่าที่บอสโจเขาเว้าไว้ว่าสิอยาก หม้องนี้ต่อไปอาจสิเป็นบ้านหลังใหญ่หลังหรูคฤหาสน์จั่งซี้ มันก็ตรงกับบอสโจเว้าไว้เป๊ะทุกอย่างครับพี่น้องมันเกิดขึ้นได้แบบ บ่น่าคาดคิดอะครับพี่น้องบ่น่าคิดว่ามันสิเกิดขึ้นอีหลีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่ครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าจั่งใดล่ะ ความน่าฮักของอีหล่าแต่ละมื้อเป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งที่เฮาได้เบิ่งได้เฮาได้ติดตาม ได้เบิ่งตลอดนี่แหละครับพี่น้องแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ลืมบุญคุณ บ่ลืมบุญคุณนะครับพี่น้องบ่ลืมบุญคุณ พ่อๆแม่ๆบ่ลืมบุญคุณแบบว่าคนที่ได้สร้างมาจั่งซี้ คือก็อีหล่าได้โด่งดังได้ เป็น ดาราได้เป็น นักร้องซุมื้อเนี่ยก็เพราะว่าความ ซื่อสัตย์ของอีหล่าความน่าฮักของอีหล่าที่ให้ FC ทุกคนเนี่ยได้ติดตามที่ได้ฮักได้แพงอีหล่ามาตลอด นี่ล่ะก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้องตั้งแต่อีหล่ามาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสังเกต FC ที่ว่าแต่ก่อนนะพี่น้องเนาะ คือเว้าง่ายๆนี่สิมาคอยแบบว่า เอาเงินเอามีหยังของมีหยังนี่อยากให้ อีหล่าแม่น เกิดหยังขึ้นก็บ่เข้าใจคือกันครับพี่น้องคือเป็นหยังคนทุกคนถึงอยากให้ พออยากให้แล้วก็คนก็อิหยังเป็นพี่น้องคนก็ติดตามเบิ่งจังซี้ติดตามเบิ่งอีหล่ามาตลอดคือผมก็คือกันเนี่ยนี่ก็ติดตามเบิ่งอีหล่ามาตลอด ตอนนี้เว้าอีหลีครับพี่น้องทั้งประเทศนี่สิ ผมว่า 80% ละมั้งที่ติดตามเบิ่งอีหล่าซุมื้อนี่ เบิ่งอีหล่าจนแบบ เว้าง่ายๆซุมื้อนี้อีหล่าไปไสก็ส่วนมากก็สิรู้จักกันซุคนครับพี่น้องเนาะแล้วก็ หลายๆคนก็แปลกคือกันนะครับพี่น้องว่าคือมันเฮ็ดให้เฮาหลงเฮ็ดให้เฮาติดตามเฮ็ดให้เฮาฮักอยู่ตลอดนะครับพี่น้องนี่แหละก็คือความแปลกของอีหล่าที่เกิดขึ้นกับอีหล่าซุมื้อนี่แล้วก็เรื่องเด็ดๆเรื่องหวยเรื่องหยังนี่ก็คนก็เชื่อเนาะพี่น้องเนาะ หลายเทื่อละที่อีหล่าเว้ามานี่มันเข้ากับ เลขรัฐบาลที่เขาว่ากันนะพี่น้องเนาะที่ <coughs> มันตรงนะ แต่ผมก็เสียใจที่ยังพี่น้อง ผมก็ช่วงหลังเนี่ยผมบ่ถืกครับพี่น้องแต่ก่อนผมถืกอยู่ครับพี่น้องช่วงหลังเนี่ยบ่ถืกครับพี่น้องมันก็เกินเป็นวาสนาโชคชะตาเฮานำเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่แม่นว่าคนเฮามันสิถืกนำกันทุกคนเพราะว่ามันก็ต้องคนที่มีโชคคนที่มีแบบ โชคนำกันนะครับพี่น้อง ส่วนผมตอนนี้อาจสิว่า บ่ใครได้เท่าใดก็ได้เฮ็ดแต่ติดตามได้ฮักได้แพงได้ติดตามอีหล่าอยู่แล้วจั่งใดก็ขอให้ เว้าง่ายๆขอกับอีหล่าล่ะพี่น้องเนาะขอให้อีหล่าให้อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงขอให้ผมได้มี รายได้หลายๆแน่ได้มี YouTube ให้พ้นจากขีดจำกัด100เหรียญนะครับมันมาทันใดครับพี่น้องอย่างใดก็คอยให้ FC ก็คอยมาสนับสนุนคอยมาเบิ่งมาแย่งให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ อย่าลืมครับพี่น้องเห็นล่าสุดนี่ก็เอาง่ายๆอ่ะวันที่15นี่นะครับพี่น้องให้เชิญ FC ทุกคนครับพี่น้องที่บอสโจได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อวานนะครับพี่น้องเชิญ FC ทุกคนนะครับพี่น้องวันที่15กรกฎาคมครับพี่น้องไปไสครับพี่น้อง ไปเดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าไปกำลังใจให้บอสโจเป็นกำลังใจให้คายอ้อเพราะว่ามื้อนั้นเป็นมื้อเดินพรมแดนของ คายอ้อคาซิมีดารานักร้องหลายๆคนที่มาตรงนั้นจุดนั้นนะพี่น้องเนาะก็ เฮาก็ไปเบิ่งไป สนับสนุนว่าซั่นครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้องแล้วก็วันที่17กรกฎาคมก็เป็นวันคายอ้อฉายทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับพี่น้องจังใดก็คอยไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังถึงอยากสิให้ไปเบิ่งเพราะเป็นอีหละอุ๋งอิ๋งแสดงเนี่ยนะครับพี่น้องเป็นอีหละอุ๋งอิ๋งแสดงก็เลยอยากสิให้ไปเบิ่งอยากให้สิไปให้ ไปติดตามเบิ่งว่าเกิดจังใดเวลาอีหละแสดงหนังแล้วรู้สึกจังใดกันแน่มันเป็นจังใดแน่จังซี่นะพี่น้องเนาะแล้วก็ละครก็สิ on air มื้อใดที่ว่าอีหละไปถ่ายล่าสุดนี่ก็เฮาก็คอยติดตามเนาะพี่น้องก็นี่แหละก็คือความฮักความแพงของ FC ที่คอยฮักคอยแพงอีหละติดตามอีหละจังใดก็เฮาก็สิบ่หยุดติดตามครับพี่น้องก็สิติดตามไปเรื่อยๆจนถึง มื้อสุดท้ายหรือว่ามื้อใดก็ตามครับพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็สิติดตามไปเรื่อยมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC ลาวอิงที่มาติดตามมาเบิ่งมาแย่งครับขอบคุณครับ